มาทำชีวิตของคุณให้แจ๋วไปกับเราสิ เจ้าที่ใจ เจ้าที่ความคิด เจ้าไปในทุกด้านของชีวิต เจ้าพากิน เจ้าพาเที่ยว เจ้าพา รู้ เจ้า ความคิด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กับพวกเรา
แจ๋วค่ะจากวันนี้อุ้ยตายแล้วสีสันสดใสขณะนี้นะคะ
แจ๋วค่ะ ค่ะ
ต้องพาไปชมธรรมชาติสวยๆ งามๆ พร้อมกับพระอาทิตย์ยามเช้า
ค่ะ
ที่ทุ่งดอกกระเจียว
ที่ไหน ว้าว
สวยจริงๆ ไปถ่ายรูปกันงดงามทีเดียวค่ะค่ะ
ค่ะ และเห็นสีสันสดใสแบบนี้เหมาะอย่างยิ่งค่ะวันนี้นะคะ ไปกินข้าวแกงกันดีกว่า
โอ้
โอ้โหเต็ม
จ้า
นึกถึง
ที่เลยค่ะ
นึกถึงสีพริกนะคะ
ชุดของวราพรเหมาะกับ
ชุดนี้เหมาะมากเลยข้าวแกง
วันนี้จะพาไปกินข้าวแกงรสชาติอร่อยที่มหาชัยส่วนช่วงพารวยนะคะ
ค่ะ
มะพร้าวน้ำเต้า
จ้า
รวย
เออ
ทำไมเขาต้องทำมือมะพร้าว
มะพร้าวน้ำเต้า
เออ เออ
ฝั่งฝั่งเราเป็นมะพร้าว
ไม่มี แล้วนี่น้ำเต้าตรงไหน
อ่ะเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้แน่ๆนะคะ แต่ว่า
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส วันนี้ค่ะไหนๆวันนี้เราพาไปชมทุ่งดอกกระเจียวนะคะ
ค่ะ
มีที่ไหนที่มีทุ่งดอกไม้สวยๆแบบนี้อีกบอกเราหน่อยนะคะ อยากจะไปถ่ายรูปค่ะ สี่แปดสามแปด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  ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวพักกันก่อนค่ะก่อนที่จะไปเที่ยวทุ่งเอ้ยทุ่งกันไปอ่ะ
วันนี้ค่ะข่าวแรกแจ๋วจะพาคุณผู้ชมไปกราบหลวงพ่อนะคะหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ชื่อก็บอกแล้วนะคะว่าทำการอันใดถ้าอยากจะประสบผลสำเร็จนะคะก็ไปขอกำลังใจไปขอเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับเป็น พรนะจากหลวงพ่อได้นะคะและสิ่งที่คุณหวังไว้ก็จะสำเร็จสำฤทธิ์ผลค่ะไปกันที่จังหวัดสระบุรีค่ะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่วิหารริมคลองระพีพัฒน์นะคะอยู่ที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีที่นี่นะคะเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์องค์ที่เราเห็นอยู่นี้ละค่ะอย่างที่บอกนะคะเขาก็มีความเชื่อเล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อจากเดิมนี่นะคะองค์หลวงพ่อถูกโบกปูนปิดให้รอดพ้นจากภัยสงครามในสมัยโบราณนะก็โบกปูนเอาไว้จนกระทั่งเมื่อวันจันทร์ที่สองขึ้นสิบสองค่ำเดือนสิบสองปีกุลปีสองพันห้าร้อยสอง สองทั้งนั้นเลยนะคะคนงานชลประทานประตูน้ำค่ะก็มาซ่อมแซมตลิ่งนำรถขุดดินไปซ่อมแซมปรากฏว่าบังเอิญไปกระเทาะปูนขององค์สมเด็จเนี่ยนะคะแล้วก็เห็นความศักดิ์สิทธิ์ให้ปรากฏขึ้น ชาวบ้านก็จึงอัญเชิญนะคะองค์หลวงพ่อเนี่ยมาประดิษฐานอยู่ที่นี่ค่ะเขามีเรื่องเล่าด้วยนะเขาบอกมีคนลองของไงคือไม่เชื่อว่าเป็นพระจริงๆก็ไปไหว้ทำท่าทางล้อเลียนต่างๆปรากฏยังกลับไม่ถึงบ้านเลยนะคะเกิดอาการปวดหัวอย่างรุนแรงจนกระทั่งต้องย้อนกลับไปขอขมาองค์หลวงพ่ออาการนั้นจึงหายเป็นปลิดทิ้งค่ะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ทางคณะกรรมการมูลนิธิหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ก็จึงสร้างวิหารจตุรมุขขึ้นนะคะแทนวิหารหลังเก่าแล้วก็ใครมาที่นี่แล้วเนี่ยก็จะได้ชมบรรยากาศอันสวยงามรวมไปถึงให้อาหารปลาได้ด้วยนะคะทำทานกันด้วยค่ะบริเวณท่าน้ำริมคลองระพีพัฒน์ซึ่งเราก็คงจะรู้จักกันดีแล้วสำหรับคลองคลองนี้นะคะรู้จักกันเยอะเลยล่ะคลอง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ต่างๆในกรุงเทพแล้วก็ละแวกใกล้เคียงนะคะสอบถามรายละเอียดให้เบอร์ไว้หน่อยนะคะศูนย์
ค่ะ
แปด หนึ่ง เก้า สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ค่ะขอบคุณคุณฉัตรชัยเทียมลมนะคะผู้สื่อข่าวจังหวัดสระบุรีแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะจะทำการสิ่งใดจะประสบผลสำเร็จได้อยู่ที่ความมานะพยายามและความตั้งใจจริงของเราหลวงพ่อก็ให้กำลังใจได้ส่วนหนึ่งแต่ถ้ามัวแต่ไปขอแล้วไม่ลงมือปฏิบัติ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ลงมือทำไม่สำเร็จนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ
แต่ไงก็ไปขอก่อน เดี๋ยวค่อยลงมือ
เอาฤกษ์เอาชัย
ไปขอก่อนนะคะ
เป็นกำลังใจ
ใช่เป็นกำลังใจไว้ก่อนก่อนที่จะทำอะไรเป็นกำลังใจไว้ก่อนอย่างที่จะพาไป
อ่ะ เอาเลิกเอาชัย
ไปกันอีกที่หนึ่งอันนี้ไปขอท่านได้หรือเปล่าไม่รู้
อ่า
พี่ปอขอทุก
อะไรคะ
ค่ะ
ครั้งเลยเดือนละสองครั้ง
ขอให้แบบลูกแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ารักลูกมากนะคะ
อ๋อรักลูกนะ หาทุนให้ลูกตลอดเลยเดือนละสองครั้ง
แต่ ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละไปอีกที่หนึ่งค่ะไปชมพระพุทธพระพุทธชินราชนะคะพระพุทธชินราชห่มจีวรลายดอกพิกุลเขาว่ากันว่าเป็นองค์เดียวในโลกที่ห่มจีวรลายดอกพิกุลแบบนี้นี่นะคะอยู่ที่ไหนไปติดตามกับแจ๋วพาเที่ยวค่ะ
ค่ะ
เราไปที่วัดบางแก้วตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะไปดูพระพุทธรูปองค์นี้กันนะคะปัจจุบันพระครูพินิจรัตนาการเป็นเจ้าอาวาสอยู่ค่ะภายในวัดไปถึงวัดก็ดูศาสนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หลายๆอย่างด้วยกันนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นพระอุโบสถที่รอบนอกตกแต่งด้วยศิลปะนูนต่ำสีขาวสะอาดตาสวยงามมากนะคะเป็นทั้งรูปทวยเทพปู่ฤาษีและสัตว์ในวรรณคดีต่างๆส่วนภายในอันนี้ดูข้างนอกสวยงามขนาดนี้แล้วเห็นไหมคะ เป็นศิลปะที่โอ้โหคนสร้างเนี่ยตั้งใจจริงๆนะคะทางวัดที่ตั้งใจจริงๆนี่คือพ่อปู่ฤาษีเห็นไหมคะมีหมดเลยวิจิตรมากๆมีทวยเทพต่างๆเห็นไหมคะเหมือนแดนสวงสวรรค์เลยว่าอย่างนั้นว่าข้างนอกสวยแล้วนะคะภายในเนี่ยฝาผนังทุกด้านตกแต่งด้วยทองคำเปลวร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะที่เราเห็นเนี่ยเห็นไหมคะลงรักปิดทองเป็นเรื่องราวพุทธประวัติหลังพระองค์ตรัสรู้แล้วนี่แหละค่ะเห็นไหมคะปกติก็จะเป็นภาพเขียนภาพวาดสีน้ำมันอะไรก็ตามแต่แต่นี้เป็นลงรักปิดทองทองคำเปลวร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะมีพระประธานเป็นพระพุทธชินราชจำลองห่มจีวรเอ่อห่มจีวรลายดอกพิกุลค่ะประดิษฐานบนแผ่นแท่นปูนลายกนกประดับด้วยเบญจรงค์นะคะ
วิจิตร โอ้โหสวยจัง สวยมาก
นี่ค่ะสวยงามมากจริงๆเป็นลายดอกพิกุลนะคะเมื่อกี้เป็นแท่นปูนลายกนกแล้วก็ยังมีหลวงพ่อเงินหล่อด้วยทองเหลืองเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านในตำบลบางแก้วและนักศึกษาคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงรามคำแหงวิทยาเขตบางนาศรัทธาและเลื่อมใสในความศักดิ์สิทธิ์ของท่านโดยเฉพาะด้านโชคลาภแล้วที่นี่ยังมีไม้สักกลายเป็นหินด้วย
อืม
นะคะปู่ฤาษีมีอายุกว่าสองร้อยปีด้วยนะคะแวะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆภายในวัดบางแก้วกันได้สอบถามเส้นทางค่ะหมายเลขศูนย์ แปด ห้า ห้า หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง แปด สาม ห้า ขอบคุณคุณทองปานแจ้งจำรัดผู้สื่อข่าวจังหวัดสมุทรปราการใกล้แค่นี้เองก็ไปไหว้ขอกันได้เพื่อความเป็นสิริมงคลขอพรพระ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ทำหน้าจริงจังมาก
เห็นน้องๆมองรีบรีบบอกเลย ขอพรพระสิ
แต่วันนี้ต้องบอกว่าดิฉันชอบมากว่าเสื้อผ้าของพวกเราสีสันสดใสมากๆเลยเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าไปโพสท่าถ่ายรูปที่ไหนสักแห่งคงจะแบบเด่นแล้วก็แหมได้ภาพที่ประทับใจมากๆยิ่งประกอบกับฉากสวยๆของดอกไม้นะโอ้
ค่ะ
ค่ะ
โหรับรองค่ะว่ามันต้องแจ๋วแน่ๆเลยแล้ววันนี้ค่ะทีมล่าตะวันของเราก็จะพาแฟนๆแจ๋วนั้นไปดื่มด่ำกับบรรยากาศพระอาทิตย์ยามเช้าที่ทุ่งดอกกระเจียวเอาเพลงไหนไหมคะ
ค่ะทุ่งเอ้ยขอ เสียเวลา
อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิไปที่ป่าหินงามกันเลยค่ะ
เที่ยวไปตามตะวัน
ภาพแล้วภาพเล่านักท่องเที่ยวบันทึกการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติที่เกิดจากกาลเวลาเอาไว้ ทำให้ลานหินแห่งนี้ยังคงเป็นจุดสนใจของนักท่องเที่ยวที่มากไปด้วยจินตนาการค่ะ ลานหินงามจะมีหินรูปทรงแปลกๆเกิดขึ้นกระจายทั่วพื้นที่กว่าสิบไร่ พื้นที่ตรงนี้เมื่อหลายพันหลายล้านปีก่อนเคยเป็นท้องทะเลเมื่อน้ำลดก็เหลือแต่หินทรายที่โดนลมโดนฝนและน้ำช่วยกันสรรสร้างประติมากรรมเหล่านี้ขึ้นมา
เที่ยงก็กินทัน บนมันไปใหญ่ คำที่ไหน
ก้อนหินขนาดใหญ่ของลานหินงามถูกเรียกขานว่ามอหำตั้งก้อนนี้เขาว่าสาวโสดหากได้มากอดหินก้อนนี้แล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจเจอเนื้อคู่ได้เลยล่ะค่ะ และก็มาถึงจุดวัดใจของคนที่ชอบท้าทายความสูงที่ผาสุดแผ่นดิน ที่นี่คือจุดที่สูงที่สุดของเทือกเขาพังเหยเกิดจากเปลือกโลกฉานไทยกับเปลือกโลกอินโดไชน่าเบียดกันไปกระแทกกันมาและยกตัวเป็นหน้าผาสูงถึงแปดร้อยสี่สิบหกเมตร ความสูงที่กำลังเสียวพอดี และแล้วก็เข้าทางทีมล่าตะวันอีกครั้ง เมื่อตะวันดวงเดิมออกมาอวดชมทักทายในยามเช้าตรู่ ท่ามกลางอากาศที่แสนจะสดชื่น แบบสวยจัดเต็มค่ะ
น้ำแล้วเดินต่อไป เธอสอหา
สุดท้ายเราก็ได้มาเจอกับดอกกระเจียวสีชมพูหวานที่กำลังแข่งกันอวดช่อล้อสายลม ในอ้อมกอดของต้นหญ้าเพก ท่ามกลางหมู่มวลไม้เหียงและไม้เต็งรังกันแล้วล่ะค่ะ กระเจียวขึ้นหนาแน่นเต็มพื้นที่กว่า เจ็ดหมื่น ไร่ ดุจพรมดอกกระเจียวที่ทอดยาวสุดสายตาก็ไม่ปาน ว้าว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 แจ๋วว่ะ มาหยิบหมอกหยอกตะวันพร้อมกับชมสีสันสวยสดของดอกกระเจียวที่จะมีให้ชมเพียงแค่ปีละครั้งเท่านั้น ที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามกันค่ะ
ใครอยากจะไปนะคะ
สวยสวย
ต้องไปที่นี่เลยค่ะ อุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะคะ ไปได้หลายเส้นทาง เอาเป็นว่าโทรศัพท์ไปสอบถามแล้วกันนะคะว่าจะไปอย่างไร ศูนย์ สี่ สี่ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ สี่ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ว้าวว้าว
ว้าแจ๋วว่า
แจ๋วอะ
อื
สวยสวยมาก
ม ค่ะใครอยากไปเรียกไปได้นะคะอันนี้เขาวิ่งแถวแถวรังสิต วิ่งยาวไปถึง
อะไรอ่ะ
เต็นท์เต็นท์นี้เขาวิ่งไปถึงรังสิต
เต้น อ๋อจะแซวดิฉันว่าดิฉันเป็นรถตู้
แดงชมพู เออ ตกตู้
เขาไม่ไม่
แท็กซี่มิเตอร์
มาก
เขาไม่ว่างอย่าไปรบกวนเขาเพราะว่าเขาต้องส่งรถ
ก็เอาดิฉันไปดิฉันก็จะไปร้องเพลงทุ่งดอกกระเจียวให้คุณฟัง
หรือ
เออ
ด้วย
ถ้าคุณอยากจะฟังอีกเวอร์ชันหนึ่ง
อ้าวน้องดาวเชิญค่ะ
ค่ะ
ดอกกระเจียวนั้นบานอยู่
พอเหอะ
คือพยายาม
ไม่ใช่ยอด
เพลงเสียหมด
สร้างสรรค์กันมาก
ไม่ได้อยู่บนยอดดอยเหรอ
ไม่ไม่ไม่
อันนั้นบัวตอง
อ่ามาที่นี่กันบ้างนะคะอันนี้วิ่งไปรังสิตใช่ไหม
อันนี้ยอดภู ค่ะ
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 เราวิ่งโซนตะวันออก
สีชมพู
สีชมพูสายสีชมพูค่ะ
สีเขียวนั่นเขาวิ่งไปไหน
สีเขียวอยู่แถวในเมืองเขียวเหลือง
มินิบัสค่ะ
อ๋อจ้ะ
ไปกันที่สมุทรสาครค่ะคุณผู้ชมที่นั่นมหาชัยไปเจอข้าวแกงร้านหนึ่งถูกด้วยอร่อยด้วยแหมเป็นข้าวแกงของยุคนี้จริงๆนะคะสิบห้าบาทเท่านั้นมีให้เลือกตั้งหลายอย่างทีเดียวค่ะไปชิมด้วยกันข้าวแกงมหาชัยสิบห้าบาทแจ๋วพากินค่ะ ไปมหาชัยคุณผู้ชมลองไปแถวแถวสี่แยกโรงเรียนเทศบาลม่านมหาชัยดูนะคะเขาบอกว่าจะมีร้านข้าวแกงอยู่ร้านหนึ่งขายมาได้เดือนหนึ่งแล้วค่ะก็มีคุณอมราพรอ่วมแจ้งหรือว่าน้องพลอยนะคะน้องพลอยยังเป็นนักศึกษาอยู่เลยเห็นไหมคะสวมชุดนักศึกษาด้วยแต่เป็นเจ้าของกิจการแล้วเป็นเจ้าของร้านค่ะเพราะว่าน้องพลอยมองว่าแหมเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยข้าวของก็แพงมากขึ้นนะคะตัวเองก็ต้องซื้อข้าวกินก็เข้าใจหัวอกผู้บริโภคก็คือ
อ๋อเป็นแม่ค้าแล้ว โอ
ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายมากขึ้น
้ สวยด้วยแม่คุณ
น้องพลอยก็เลยบอกคุณยาย
เอ
คำอุทานเหรอคะ
เก่ง จ้ะ
ชวนคุณยายเนี่ยเป็นฝีมือที่คุณยายมีฝีมือในการทำกับข้าวไงฮะก็เลยชวนคุณยายคุณยายมาทำข้าวแกงขายกันดีกว่าคนทั่วไปจะได้ทานได้ในราคาที่ไม่แพงค่ะแล้วด้วยไอเดียของน้องนี่แหละค่ะทุกวันนะคุณยายของน้องพลอยก็ต้องลุกขึ้นมาทำกับข้าวตั้งแต่ตีสอง
ตกลงน้องพลอยทำอะไร
ตกลงน้องพลอย
น้องพลอยช่วยขายไง
ไม่น้องพลอยเป็นเจ้าของไอเดียแล้วก็เป็นช่วยคนช่วย่ขายด้วยนะคะก็มีทั้งต้มผัดยำแกงแล้วก็ทอดมีน้ำพริกมีผักให้เลือกวันละสิบเจ็ดอย่างอ่ะเข้าใจว่าคงต้องมีลูกมือให้คุณยายด้วยหรือไม่น้องพลอยก็ต้องช่วยอย่างแข็งแรงแน่นอนนะคะเขาบอกของเด็ดของเขาอย่างเช่นแกงไก่ใส่ฟักแกงเผ็ดเป็ดย่างแกงเทโพผัดถั่วงอกผัดกระเพราหมูกระเพราไก่ผัดวุ้นเส้นเยอะเลยค่ะเริ่มขายกันตั้งแต่หกโมงเช้าเที่ยงก็หมดแล้วอุทำกับข้าวเยอะมากนะคะคิดใหญ่จริงๆนะคะเขาบอกว่าราคาเนี่ยคือทำเยอะทำอร่อยอย่างเดียวไม่พอต้องขายถูกด้วยนะคะ
ใช โอ้โห อ่ะต้องมีแหละต้องมีเออเขาต้องช่วยกัน อืม จ้ะ อืม
อย่างเดียวถ้าเกิดเป็นราดแกงอย่างเดียวเนี่ยสิบห้าบาทค่ะสองอย่างยี่สิบบาทหายากนะเดี๋ยวนี้ข้าวแกงจานหนึ่งนี่ก็สามสิบ
อ๋อ ไม่ค่อยมีหรอก
สามสิบห้าขึ้นไปแล้วนะคะก็บอกปริมาณนี่ไม่ใช่ไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะเต็มจานทีเดียวอ่ะถ้าเป็นแกงถุงเนี่ยถุงละยี่สิบบาทส่วนข้าวเปล่าแล้วแต่ที่ลูกค้าต้องการค่ะแล้วก็น้ำดื่มที่นี่ก็ฟรีด้วยนะ
น้ำแข็งตักกันเองเลย
ค่ะ
คะแต่ว่าต้องบริการตัวเองน้องพลอยบอกว่ากำไรนะไม่เยอะหรอกแต่ว่า อาศัยขายได้เยอะแล้วก็ได้ความภูมิใจกลับมานะอันนั้นเยอะกว่านะคะก็ไปช่วยกันอุดหนุนข้าวแกงราคาประหยัดรสชาติอร่อยนะคะไปกันได้ที่สี่แยกโรงเรียนเทศบาลมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครค่ะหมายเลขโทรศัพท์นะคะศูนย์
ค่ะ
แปด เจ็ด ห้า หก สาม สาม เจ็ด หก แปดค่ะศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หก สาม สาม เจ็ด หก แปดก็ขอบคุณคุณบุญเลิศโกมลเฮียนันท์ผู้สื่อข่าวสมุทรสาครพาเราไปชิมมาด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมอยากให้เด็กรุ่นใหม่ดูน้องพลอยเป็นตัวอย่างนะ
นะ
ใช่ว่าเรา
อืม
จริงๆนะ
ต้องทำงานหากิน
นี่เขาทำหากินแล้วเขาจะรู้คุณค่าของเงินมาก
สุจริต
ใช่
ปกตินักเรียนนักศึกษาถึงเวลาก็ขอตังค์คุณพ่อคุณแม่คุณยายแต่นี่เขาขายเองเขาจะรู้เลย
ค่ะ เอาหนักเอาเบาสู้นะคะ
ค่ะ
ใช่สุดยอดเลย
อืม
เอาช่วงหน้านะคะใครอยากมีอาชีพมะพร้าวและน้ำเต้าพาเรารวยได้ติดตามแจ๋วพารวยกันค่ะ
สวย
แจ๋วพารวยวันนี้เราพากันไปที่เชียงใหม่นะคะที่นั่นมีทั้งมะพร้าวนะคะแล้วก็น้ำเต้าเยอะแยะมากมายไปหมดเลยค่ะจึงเกิดศิลปะนะคะบนน้ำเต้าและลูกมะพร้าวอย่างที่เห็นนะคะไปติดตามกันได้ค่ะแจ๋วพารวยค่ะ ผลงานที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นของคุณเฉลิมเกียรติตั้งตระกูลค่ะอดีตเจ้าของโรงงานฟอกหนังซึ่งประสบปัญหาเศรษฐกิจฟองสบู่แตกนะคะด้วยความช่างคิดมองเห็นลูกไม้นะคะพื้นเมืองต่างๆอย่างเช่นน้ำเต้าที่เราเห็นกันอยู่นะคะมีรูปทรงแปลกสะดุดตาจึงนำมาตากแห้งโดยธรรมชาติจากนั้นก็ลองฉลุเป็นโคมไฟรูปทรงต่างๆรูปปลาตุ๊กตาฮาโลวีนนะคะทดลองขายในถนนคนเดินเชียงใหม่ปรากฏว่า ขายดีค่ะ แต่ว่าน้ำเต้าเนี่ยนะคะมีจำนวนน้อยนะคะ จึงได้ลองปรับรูปแบบงานนำอลูมะพร้าวมาปรับเป็นตุ๊กตาหน้าคน โดยการตัดแต่งขุยมะพร้าวเป็นเส้นผมนำขี้เลื่อยมาผสมกาวลาเท็กซ์ปั้นแต่งเป็นคิ้วตาหูจมูกปากฟัน จากนั้นนำไปตากแห้งโดยใช้แสงแดดหนึ่งอาทิตย์ก็จะได้ผลงานนะคะนำมาขัดเรียบนะคะ ขัดให้เนียนทีเดียวค่ะ จากนั้นตกแต่งลงสีสันสวยงามสำหรับผลงานน้ำเต้านะคะ ก็ลองปรับจากโคมไฟในรูปแบบเดิมๆหันมาทำเป็นตุ๊กตาแต่งบ้านดูบ้าง โดยมีการเสริมแขนขาด้วยไม้ลำไยเมื่อสำเร็จรูปก็จะกลายเป็นรูปร่างที่ดูแปลกตา และก็ขายดีไม่แพ้งานจากลูกมะพร้าวเลยทีเดียวค่ะ ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติรวมถึงคนไทยที่ชอบงานทำมือ และที่สำคัญวันนี้คุณเฉลิมเกียรติยังสอนด้วยนะคะ ใครสนใจที่จะเรียนรู้นะคะ งานศิลปะแบบนี้สอบถามเพิ่มเติมได้ ส่วนใครอยากได้อยากอุดหนุนราคาสินค้ามีตั้งแต่ ห้าสิบ ไปจนถึง หนึ่งพัน บาท สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง สอง เก้า แปด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง สอง เก้า แปด ขอบคุณนะคะ คุณวิทยาพุทธวงศ์ค่ะ ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดเชียงใหม่ ที่หาข้อมูลมาให้และแถมยังส่งของมาให้เราด้วยถึงห้องส่งเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
ค่ะก่อนจากกันไปมีข่าวงานบุญมาฝากนะคะโรงเรียนสาธิตมสวประสานมิตรฝ่ายประถมค่ะขอเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีนะคะเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแล้วก็นำปัจจัยร่วมสมทบทุนจัดหาอุปกรณ์การเรียนการสอนของโรงเรียนค่ะในวันพุธที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะคะเวลา สิบสามนาฬิกาณวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีโดยมีหลวงพ่อจรัญเป็นองค์ประธานในพิธีนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ศูนย์ แปด หก หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม เก้า สาม เจ็ด สี่ นะคะศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันแล้วก็ผู้มีจิตศรัทธาก็ร่วมกันทำบุญได้ค่ะ
ค่ะ วันนี้เสื้อผ้าสวยๆ ของพวกเราจากคอนเทมซาลอนอยู่ที่เอ็มโพเรียมค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเรา
แจ๋วค่ะ
แจ๋ว ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณให้เจ้าไปกับเราสิสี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  เจ้าที่ใจ เจ้า